เดี๋ยวมาดูสตรอเบอรี่กันค่ะ โตขนาดไหนแล้ว อากาศหนาวไหมคะ หนาวมา 2-3 มื้อละ กระถิน บัวหิมะนะคะทุกคน บัวหิมะนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ Wilaiguyบ่ได้ปลูกนะคะ ถอนเอาหัวเพิ่นออกแล้วก็เอาเหง้าเพิ่นเสียบไว้คือเก่า ปลูกง่ายขึ้นง่ายมากค่ะ อันนั้นคือกะเพรา กะเพราแมงลัก ที่จริงน่ะ ถ้าแยกก็คือสิงาม ได้กินแล้ว แต่ว่า Wilaiguyก็บ่ได้แยกนะคะ นั่นก็ผักขะแยง นี่ต้นพริก กำลังสวยเลยค่ะ ต้นพริก เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู สตรอเบอรี่ นี่คือชะพลูค่ะทุกคน ตะไคร้ นี่ผักแพวก็เริ่มจะแตกใบเขียวแล้ว ถ้าบ่แยกกระถางเพิ่นก็จะเหลือง เดี๋ยวจะมาดูสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน นี่สตรอเบอรี่ เริ่มโตแล้วค่ะ บ่แม่นเริ่มโตดอก เริ่มสุกแล้ว เริ่มจะสุกให้ได้กินแล้วค่ะทุกคน นะ นี่อีกต้นหนึ่ง อ้าว มีคนมาเด็ดแล้วนี่หว่า ไผเนาะมาเด็ด นี่อีก เห็นบ่ อันนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ นี่ ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ จะให้ทุกคนดู นี่ นี่ต้นแมงลักที่แยกค่ะ แล้วก็จะให้เบิ่งกะเพราที่แยกนะคะ ที่แยกแล้วก็ไว้ในบ้าน เห็นความแตกต่างบ่คะทุกคน กระถางนี้คือไม่ได้แยกนะคะ ความแตกต่าง ถ้าแยกก็จะโตไวค่ะ นี่เห็นบ่